วันนี้เราจะมาวาดกันต่อเลยนะ เราจะมาวาดผ้าม่านรูปเหลืองนะครับ ใส่ดำๆหน่อยนะ เหลืองอมทองครับ สอนวาดรูปสีทองนะครับอันนี้ผ้าม่านทอง แต่เป็นสีอีกแบบนึงไม่ยุ่งยากนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวาดรูปเป็นผ้าม่านเหลืองๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ คลิปที่แล้วคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำผ้าม่านกันเหลืองๆนะ เราจะใช้ด้วยสีนี้นะครับ สีเหลืองสีทองนะครับ จะใส่สีส้มด้วยหนึ่งอย่างนะครับ จะสีจะไม่สวยหน่อยนะ ไม่สวย หมดเวลาแล้วจะมีสีเหลืองอีกนะครับ เดี๋ยวจะหาไปให้นะครับ แก่ท่านผู้ชมทุกคนเลย โอเคนะ ลาไปก่อนสวัสดี